แล้วมันช็อตนี่เนาะมันแตกตุบตุบช่องบาทเนาะเขาจนตื่นเนาะ ม้างไปนำกันนี่ข้อยก็บ่เคยม้างมีแต่พ่อข้อยม้างส่วนใหญ่เนาะ เขาจะใช้ท่อหดเนาะแทนสกอตดำนะสกอตดำเบิดเนาะ เยี่ยมเยี่ยม เอ้ากล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้าสู่ช่องบ่อลาวบ้านบกเนาะซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮาก็อยู่ที่บ้าน Phonexay นคร kaisaon แขวง Savannakhet เฮาเนาะ ซึ่งเฮาจะมาเฮ็ดหยังมื้อนี้คือนี่เจ้าปัญหา <laughs> ไลเตอร์เนาะหรือว่าเราเตอร์เนาะภาษา อังกฤษเนาะแต่ว่าจัก คนลาวจักเอิ้นได้ไลเตอร์ ชื่อมันก็ ROU อย่างนี้แหละเนาะเราเตอร์เนาะชื่อมันก็เนาะ แต่ว่า จะเพิ่นเอามาแต่มาคิดเว้าว่าเราเตอร์ มันเป็นหยังคือมันช็อตเนาะพี่น้อง สายไฟมันช็อตทำอิฐน่ะ สิเว้าสู่ฟังว่ามันช็อตแล้วใดเด้อ ทำอิฐน่ะข้อยเสียบเสียบใช้แล้วมันบ่อยากแน่นมันบ่อยากแน่นเลยแต่เป็นได้แหละ ข้อยก็เสียบหูใหม่หูใหม่ข้อยก็ดูว่าเสียบมันเพมันหลุดเนาะข้อยก็เสียบหินเจียเบิ่งลองเบิ่ง แล้วมันก็ได้อยู่มันก็แสดงว่าเสียบมันบ่ได้ตายเนาะ แล้วแหละไปขอไปต้องสายไฟแบบว่าแปลงให้มันเป็นชื่อมันหยังหั้นนะแบบซี้น่ะแต่มันได้แล้วเขาก็ใช้งานต่อเนาะเขาก็ใช้งาน เขาก็เล่นตีบัวร่องอะไรเนาะเฮ็ดข้อยเฮ็ดอันหิ้งพระอะไรฮ้านพระน่ะ เลยกำลังเล่นไปไว้หนึ่งเลยจะคือสายไฟมันทบกันแบบซี้เนาะมันทบกันนี่นะ เขานี่นะแล้วมันช็อตนี่เนาะมันแตกตบตุบช่องบาทเนาะเขาจนตื่นเนาะ ไลเตอร์เนี่ยก็ยังหมุนอยู่เนี่ยไลเตอร์นะยังเล่นอยู่ มันจะแตกตุบตุบเลย จนควันออกค่อยพ้าวมอดตัวนี้แล้วก็ ไปถอดออกแล้วก็คือเห็นเนาะมันจนขาดเนาะแสดงว่ามันเป็นน้ำสายไฟเนาะ เกิดมีใช่สายไฟบ่มีคุณภาพเนาะคือเห็นนี่เนาะ กับมันถูกอันกระทบกระแทกเนาะสายไฟเขาคิดว่าแต่ว่า เฮาเวลาเฮาเก็บเครื่องเก็บของเฮาม้วนเขาม้วนแบบซี้หั้นนะ แล้วมันหักมันงอหลายมันบ่ทนเนาะมันเป็นของจีนเด้เฮ็ดได้ซะ ก็เลยมันเกิดมาเป็นคลิปนี้เนาะมื้อนี้ก็ <laughs> สิได้แปลงมันนี่แหละเนาะ พอกันซื้อใหม่ก็หลายเติบเนาะส่วนสายไฟเฮาก็ซื้อมาแล้วเนาะสายไฟนะ สายไฟน่ะเม็ด อัน 20,000 เนาะหรือว่า20 บาทเนาะภาษาไทยก็ บ่ได้ถูกบ่ได้เนาะแต่เก่าซื้อไม่ว่าก็เม็ด20 บาทคือเก่าแต่ว่า 5,000 เนาะ เฮาใช้เงิน20 บาทเฮาใช้เงิน 20,000 ซื้อได้ฮอด4เม็ดตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้ได้แต่เม็ดเดียวเดี๋ยวนี้น่ะพวกมันพิลึกเนาะ เฮาก็จะมาหันน็อตเรื่อยโอ้เนาะพี่น้อง น็อตแล้วนี่เนาะ จักโตนี่นะ ม้างไปนำกันนี่ข้อยก็บ่เคยม้างมีแต่พ่อข้อยม้างส่วนใหญ่เนาะ นี่ม้างออกมาก็สิเห็นสายไฟแล้วนี่ จักมันตายมันยังแล้วเนาะก็บ่ฮู้ได้นี่ ก็เบิ่งนำกันเนาะ การถ่ายคลิปวิดีโอไว้นี่ก็เป็นผลดีอีกอย่างหนึ่งเนาะเพื่อลางเทื่อเราบ่จื่อน็อตหรือบ่จื่อขั้นตอนว่าตัวนี้นะเอาใส่ไสเฮาก็ มาเบิ่งคลิปย้อนหลังเอาก็ได้เนาะสายไฟเฮาซื้อนี่เป็นขนาดใหญ่กว่าตัวนี้เนาะเป็นสายไฟ VCT เนาะ2x2.5 เนาะ เม็ดหนึ่ง20 บาทเนาะ ถือ20,000เงินกีบแล้วเฮานะ 20,000ยังได้เงินต่ำๆอยู่เลยเนาะ มันเป็นของไทยยูเนียนเนาะ เขาก็จะมาปอกสายไฟเนาะ อันโตก็บ่ได้ยากดอกใส่สายเก่ามันนั่นแหละโตเนาะ ตัวย่ำนี่ข้อยก็บ่เคยย่ำจักเทื่อเนาะแต่ว่าข้อยมีอยู่ครีมย่ำ ว่าเขาย่ำอะไรนี่บ่จักคือกันข้อยก็ เฮ็ดไปเนาะกันไผว่ามันผิดบ่ได้ก็ บอกกันแหน่เนาะ <laughs> เนาะครีมย่ำ โอ้ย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  นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง ย่ำ เอาเลย คือบอกเขามันยางมันไหลยางมันไหล ที่จริงเราบ่อยากย่ำก็ย่าเนาะแต่ว่าเราอยากมีเห็นมีลีลาหน่อยหนึ่ง ก็เลยบ่ปานใดเนาะมันยังเป็นประสบการณ์ตัวนี้ ยังมีอีกอันหนึ่งเนาะ นี่ดิ มีอีกอันหนึ่งเราจะโตเอาตัวนี้เนาะ โตใส่ตัวนี้เนาะ ย่ำใส่กัน สายตัวนี้ว่าสายตัวนี้สายทองตัวนี้สายตะกั่ว มันระบบคือกันไปได้นั้น ตัวนี้เขาจะตัดทิ่มเนาะตัดทิ่มมัน ตัดในวังนี้อยู่เลย เขาจะไปเฮ็ดย่ำเนาะ เดี๋ยวบ่เป็นข้ามขั้นตอนแล้วบ่ ยังเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ แน่นแน่นโอเค คันบ่แน่นมันจะเกิดความร้อนเนาะพวกนี้นะอันตรายเนาะมันสิไหม้ให้เบิ่งโลด เขาจะใช้ท่อหดเนาะแทนสกอตดำนะสกอตดำเบิดเนาะ โอ้โห ตัวนี้ก็หันเขาขึ้นเนาะ บ้า ตกลงวันนี้ อืม นี่ ลืมใส่อันนี้ เกือบมันบ่ได้ใส่ แล้วเรียบร้อย กอบกลับเข้าสิครับ รอไหล นี่ไง ใครตั้งเบรกไว้ มาสละเตกเจ้า แน่นว่ะ ตึกตึก บ่ได้เจาะหูเพิ่นซะบ่นี่เบิ่ง นี่เนาะ นี่ดอกควานเจดีย์ควรมีเนาะ พอซื้อ <laughs> แต่อันนี้บ่ได้ซื้อ ลุงเอามาให้ ขอบใจหลายๆ นานพอดีเป๊ะ ร้อย จำบ่ได้ซื้อเฮา ลองมึงเนาะบัดนี้ต่อแล้วแหละสิได้บ่ เยี่ยมเยี่ยม แล้วเรียบร้อย วันนี้เราก็จะไปบัวล่องคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เลยเนาะเพราะว่ามันบ่ได้มีหยังหลายมากมาย สำหรับผู้ใดที่จะเปลี่ยนก็ เบิ่งเอาก็ประมาณนี้นะมันก็บ่ได้ยากเนาะแต่ว่า สำคัญคือเราต้องมีเครื่องมือพื้นฐานเนาะที่ว่าจะมาเปลี่ยน มัน อาจจะต้องได้สะสมเนาะซื้อไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะเงินคำกำแก้วมันเบิดนำพวกนี้แหล้วเนาะ บ่ได้ซื้อหยังดอก <laughs> คันเฮามักในคือด้านนี้เนาะก็เฮ็ดเนาะคันบ่มักแล้วก็ซื้อบ่ได้เนาะผู้ใดก็ ซื้อบ่ได้ดอกคันบ่มักเนาะ สิ่งใดที่เฮามักจะบ่มีวันเมื่อยเนาะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้เนาะขอบใจที่รับชมมาฟังเนาะอย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะพบกัน EP หน้าเนาะ